มีทั้งหมด ห้า เหรียญด้วยกันนะครับ ที่ Elon Musk อาจจะ ชูประเด็นนะครับ หรือออกมาปั่นราคาโดยไม่รู้ตัวนะครับ อันนี้อ้างอิงมาจากชายคนหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์มีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับครับ ใครที่ติดตามในคอนเทนต์ของ Elon Musk นะครับ แล้วก็อยากที่จะ ถือพอร์ตและรวยนะครับ ไปกระแสตาม Elon Musk นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับ มีทั้งหมด ห้า เหรียญด้วยกันที่ Elon Musk อาจจะออกมาปั่นนะครับ โดยไม่รู้ตัวมีทั้งหมด ห้า เหรียญด้วยกัน มีเหรียญอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับคือ Dogecoin อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะ อันนี้เป็นการชูประเด็นนะครับ เขาบอกงี้นะครับว่าเหรียญต่างๆอีก ห้า เหรียญเนี่ยทำไม ถึงเกี่ยวข้องกับ Dogecoin นะครับ เพราะ Dogecoin เนี่ยเหรียญมันธีมการออกไปอวกาศนะครับ เพราะ Elon Musk จะเอาหมาชิบะอิโนะนะครับผูกไปกับจรวดนะครับ ซึ่งจะพุ่งไปออกออกไปอวกาศนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับทำให้ นักยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ ชื่อ Taylor Swab นะครับ นักวิเคราะห์คริปโตชื่อดังนะครับกำลังทำการวิเคราะห์แบบเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของ Elon Musk นะครับ ซี อี โอ Space X นะครับ ที่จะทำให้ไปถึงดวงจันทร์นั้นการวิเคราะห์ของเขานะครับก็คือธีมไปดวงจันทร์นั่นเองนะครับ และก็ จะไอเหรียญอีก ห้า เหรียญเหล่านี้นะครับ จะ ผูกประเด็นไปกับ Doge โครงการ Doge วัน นะครับ ที่ปล่อยไอหมาชิบะอิโนะที่ผูกไว้กับจรวดนะครับ ที่จะไปดวงจันทร์นั่นเองนะครับ ฉะนั้น ทาง Taylor Swap เขาก็แบ่งเป็นทฤษฎีต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับภารกิจอันนี้นะครับ โดยเหรียญแรกนะครับที่เขาพูดถึงเนี่ยก็เป็นเหรียญในตระกูลของ เอ็น เอฟ วาย นะครับ Finance นะครับ หรือที่ตัวย่อว่า เอ็น เอฟ วาย นั่นเอง มันมีอะไรบ้างนะครับที่เป็นตระกูลของ Swap นะครับ ก็เป็น Non-Fungible Token นะครับ เอ็น เอฟ ที แล้วก็ เป็น DeFi Token นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ เอ็น เอฟ วาย Finance นะครับ เขาชี้ให้เห็นการผูกพันกับ บริษัทอันหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การทำเรื่องเกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การไปดวงจันทร์นะครับ ดังนั้น บริษัทนี้นะครับ เขาชื่อว่า เมียเมียนะครับ Blockchain Solution นะครับ อันนี้ผมอาจจะสะกดผิดนะครับ ผมจะให้ตัวย่อไว้ เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ อาร์ นะครับ Blockchain Solution นะครับ ก็คือเกี่ยวกับไปดวงจันทร์นั่นเองครับ ดังนั้น เอ็ม เอฟ วาย Finance เนี่ยมีโครงการระบบนิเวศนะครับของ เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ อาร์ เนี่ยนะครับ กล่าวโดย Swap นะครับ แล้วทีมงานของเหรียญน่ะเขาได้กล่าวทวิตนะครับ เกี่ยวกับโอกาสและแนะนำว่าอาจจะมีภารกิจส่วนร่วมใน Doge วันอยู่บ้างนะครับ โดย Twitter นะครับ ก็ ใช้ อ่า ไอ ดี นะครับ หรือว่าชื่อนะครับว่า เอ็น เอฟ วาย นะครับ แล้วก็ มีการอ้างอิงนะครับในแอดนะครับ ก็ เอ็น เอฟ วาย Finance นะครับ เขาก็ให้เห็นภาพนะครับของเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่นั่งอยู่บนโลกนะครับ แล้วก็มองขึ้นไปบนดวงจันทร์นะครับ เราก็จะมีเมฆต่างๆเนี่ยนะครับแหวกออกนะครับ เราก็จะเห็นดวงจันทร์ ซึ่งดวงจันทร์เนี่ยนะครับ ก็จะมีจุดเล็กๆสีดำนะครับ อันนี้คือจรวดนะครับ ที่เป็นโครงการของ Doge วัน นั่นเองนะครับ นั้น โครงการของ Doge วัน นะครับ เขาก็มีการทวิตออกมานะครับ และการทวิตเตอร์เนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับอีกสี่เหรียญที่จะเกิดขึ้นนะครับ โดย โพสต์ของนายแคปตันแฮนด็อกนะครับ มีการแท็กชุดคริปโตสี่เหรียญที่รู้จักกันใน Greek Space Token นะครับ งั้น Greek Space Token เนี่ยมีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องไปดูกันนะว่ามีเหรียญอะไรบ้าง อย่างเช่น หนึ่ง นะครับ อาร์ เอช โอ สอง คือ Beta สาม คือ Gamma สี่ คือ Kappa นะครับ จากนั้นจะมีทั้งหมด ห้า เหรียญที่ผมพูดไปข้างต้นคือ เอ็น เอฟ วาย Finance นะครับ ตระกูลนั้นนะครับ แล้วก็ อาร์ เอช โอ Beta Gamma Kappa นะครับ ซึ่งเหรียญอีกสี่เหรียญหลังเนี่ยที่ผมได้กล่าวนะครับ เป็น Swap ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะมีภารกิจส่วนร่วมที่จะไป ดวงจันทร์นะครับ พร้อมกับโครงการของมาร์คนั่นเองนะครับ ใน ทวิตเตอร์นะครับของเขาเนี่ยเมื่อแปลมาเป็นภาษาไทยนะครับ เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรบ้างนะครับ โดย อาร์ เอช โอ protocol dot ไอ โอ นะครับ กล่าวถึงโทเค็นนี้ว่าเป็นโทเค็น อาร์ เอช โอ สอดคล้องกับค่าตำแหน่งแกน Y ของพิกเซล แอล อี ดี นะครับ ที่อยู่บน พื้นผิวที่โล่ง และจะมีการสตรีมสดจากดาวเทียมที่ถูกปล่อยไปใน ลีโอ นะครับ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นเดือนที่แน่นอนของภารกิจของ Doge วัน นะครับ โทเค็นกรีกถือเป็นเหรียญอวกาศที่ถูกกล่าวในการประกาศข่าวครั้งนั้น จากนั้นก็ ถูกพูดถึงต่อในเว็บไซต์ อาร์ เอช โอ นะครับ ตำแหน่งของพิกเซลเหล่านี้นะครับ เป็นคัปป้านะครับ แล้วก็ความสว่างเป็นกัมมานะครับ แกน X เป็นเบต้า และแกน Y เป็น อาร์ เอช โอ ถูกนำไปใช้เพื่อแลกโทเค็นดังกล่าวนะครับ ก็ สิ่งนี้นะครับเป็น อ่าโปรเจกต์นะครับ เป็นสิ่งที่เขาพูดกันใน Twitter นะครับ ก็มีมีความหมายว่าอะไร ก็ว่ากันอีกที เหรียญต่างๆพวกนี้นะครับ มันจะเป็นเหรียญที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำการโฆษณานั่นเองนะครับ อันเนี้ยนะครับผมตีความก็คือว่าตำแหน่งของเหรียญต่างๆเนี่ยมันจะติดไปในจรวดนะครับ ซึ่งในบทความนี้เขาบอกว่านายสวาฟนะครับเทเลอร์สวาฟเนี่ยกล่าวว่าเหรียญโทเค็นเหล่านี้มีจุดประสงค์เพื่อการโฆษณา โดยมันจะติดไปในที่ด้านข้างของจรวดและดาวเทียมนะครับ ก่อนที่จะถูกส่งไปโคจรที่ โคจรเมื่อ Doge วันนะครับ ออกเดินทางในฤดูร้อนปีหน้านั่นเองนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า ตามตำแหน่งนะครับที่เป็นเป็นเหรียญต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกติดไปในจรวดนะครับแล้วเขาก็วัดเป็นแกนอะไรของเขาก็ว่ากันอีกทีนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้กันมาเป็น ห้า เหรียญแล้วนะครับ อันแรกคือ อาร์ เอช โอ นะครับ อันที่สองคือ Kappa อันที่สามคือ Gamma นะครับ อันที่สี่คือ Beta นะครับ แล้วอันสุดท้ายคือ ไฟ R M N F Y นะครับ Finance นั่นเองนะครับ มีทั้งหมดประมาณ ห้า เหรียญด้วยกัน ถ้าเกิดข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดอะไรผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และวันนี้นะครับเราก็ได้นำเสนอทั้งหมด ห้า เหรียญไปแล้วนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ที่คุณอาจจะถือในอนาคต แล้วถ้าเกิดคุณถือนะครับ คุณก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้กระแสนะครับ และได้พอร์ตกระแสตาม Elon Musk ไปเลยทีเดียวนะครับ นั้นวันนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียว เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อว่า Cryptocurrency Community นะครับ สามารถเข้าไปหาเราได้ในนั้นนะครับ แล้วก็สามารถติดตามเราได้นะครับ ในนั้นในกลุ่มเนี่ยมันจะมีข่าวต่างๆเกี่ยวกับวงการของคริปโตเคอเรนซีนะครับ และเป็น เรื่องเกี่ยวกับ การเทรดด้วยนะครับ สามารถเข้าไปพูดคุยกันในนั้นได้นะครับ และจะหาเพื่อนนะครับที่อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันในนั้นได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ ที่จะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ